เกลือเกลือ
เกลือ
เกลือเกลือธรรมดาอ่ะถ้า
รักษาเนื้อหนังไม่ให้เน่าเปื่อย
เออรักษาเนื้อหนังลดเค็ม
เนื้อหนังรักษาเนื้อหนังไม่ให้เน่าเปื่อย
ยุบ อ่าเราเรียกเกลืออะไรเราเรียกเกลือเกลือธรรมดานี่เกลืออะไร
เกลือสมุทร
เกลือแกง
เกลือ
เกลือสมุน
เกลือสมุทรถูกต้องเกลือสมุทรเกลือสมุทรนี่จัดเป็นเกลือ
เกลือพิเศษ
เกลือพิเศษนะครับเกลือพิเศษ แล้วเกลือทั้งห้ามีอะไรบ้าง
เกลือสมุนไพรเกลือพริกเกลือวิกเกลือฝ่อ
เกลือวิกเกลือพริกเกลือฝอ
อ่ะอ่ะไหนลองไล่ใหม่สิเอาช้า
เกลือสมุทรใส่วิกกินพริกหน้าฝ่อ
ๆโอ้โห
อะไรนะอะไรนะบอกใหม่เลยค่ะ
อ่ะบอกใหม่สิ
สมุทรใส่วิกกินพริกหน้าฝ่อ
จริงๆแล้วเกลือทั้งห้าที่เขาเขียนในหนังสือว่าเกลือสมุทรนั่นไม่ใช่นะ ต้องเปลี่ยนเป็นสมุทรีนะหนังสือผิด
ฟรีเกลือพริกเกลือวิกเกลือฝ่อ
ถ้าบอกเกลือสมุทรมันก็ต้องซ้ำกับเกลือพิเศษสิจ้าเฟิร์น แม่นบอ เฟิร์น
คะ
อ่าเกลือทั้งห้ามีอะไรว่ามาใหม่
สมุทรี
เอา
อ่าต้องเปลี่ยนเกลือเกลือสมุทรีเป็นเกลือที่ทำขึ้น เป็นเกลือที่หมอทำขึ้นนะ รู้ไหมเกลือทั้งห้าทำยังไง อืม
เกลือสมุทรี
เกลือ สมุนไพรก็เกลือบวกกับ น้ำน้ำนมโค
หืม เกลือเกลือสมุทรีเกลือ สินเทา
สินเธาว์
เกลือพริกเกลือวิกเกลือฟอใช่ไหม
ก็มีสินสินสมุทร ก็สินเทา
สมุทรีไม่ใช่สินสมุทรหรอกสมุทรไม่ใช่
ก็ย่อไงคะอาจารย์ย่อ
อ่าระวังนะสับสนกันนะเพราะหนังสือมันผิด สมุทรีสมุทรีเป็นเกลือพิเศษ
สมุนไพร สินเธาว์พริกวิกฝ่อ
เกลือสินเทานี่ก็ใช้อะไร ละลายกับน้ำนม
เกลือน้ำนมโค
น้ำนมโค นะครับ เกลือ เกลือพริกน้ำผึ้งพริกก็ผึ้งวิกก็
เกลือ สุรา
วิสกี้นะเหล้าสุรา นะวิกก็วิสกี้นะวิสกี้ก็คือเหล้า นะครับ เกลือสินเทา
กสินเทาชำระเนื้อเมือกเมือกลายในลำไส้แก้
ไม่ใช่เกลือสินเทาในเกลือทำเนี่ยเกลือทำกาเกลือทั้งห้าเนี่ย
น้ำนมโคค่ะ
อ่าเกลือสินเทาน้ำนมโคเพราะฉะนั้นเกลือสมุทรีคือ ผสมกับอะไร เกลือกับ
ผสมกับ
น้ำมันงาใช่ไหม
น้ำมันงา
ใช่ไหม
น้ำมันเปรียงโคก็ได้
เคี่ยว
น้ำมันเปียงโค
น้ำมันงา
เปรียงพระโคนั้นมันเป็นน้ำ
เรียงพ่อโค
เปรียงพระโคน้ำมันไขข้อกระดูกโคนะไม่ใช่ต้องน้ำมันงานะ
น้ำมันงา
อืม อันนี้คือเกลือพิเศษเอ้ยเกลือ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 ทั้งห้าที่เป็นเกลือที่หมอทำขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อเกลือมันผสมอะไรมันก็เลยมีฤทธิ์ไปในทางนั้นด้วยนะ
ไป กี่โมง
นะครับมันก็มีฤทธิ์ไปทางนั้นด้วยถ้าผสมน้ำผึ้งมันก็เป็นมันก็เอาฤทธิ์ของน้ำผึ้งมาช่วย นะครับเพราะฉะนั้นเราดู นะ
เกลือหวาน
อ่ามันก็มีรสหวานไปอะไรว่าไป นะครับส่วนเกลือนี่ก็รักษาเนื้อหนังไม่ให้เน่าเปื่อยบำรุงธาตุทั้งสี่ นะครับแก้น้ำเหลืองเสียได้ด้วยฉะนั้นพวกที่น้ำเหลืองเสียโรคผิวหนังก็ยาบางอย่างก็ใส่เกลือเยอะมาก นะครับ เกลือนี่แสลงกับอะไรได้มั่งรสเค็ม ใช้มากไป
โรคไตค่ะ
เออโรคไตนะครับถ้าในทางสรรพคุณยาของเรา
ลดสูง
รสเค็มนี่แสลงกับอะไร
ทำให้ความดันโลหิตสูง
ในหนังสือเราในในในสรรพคุณเภสัชรสเค็มเนี่ย
แก้ไอ
แสลงกับ กระเพาะใช่ป่ะ โรคกระเพาะไหม
แสลงก็โรคกระเพาะ
ใช่โรคกระเพาะนะ ต่อไปอีกตัวหนึ่งจุนสีจุนสีนี่ก็เป็น copper sulfate ที่สมัยอ่า copper sulfate สีฟ้าฟ้ารสออกเปรี้ยวฝาด
กัดเป็นจน
อืม ใช้กัดล้างหัวฝีใช่ไหม
คุทราช
หัวขูดคุทราชคุทราชก็เป็นโรคผิวหนังชนิดหนึ่ง นะและรักษาโรคฟันแต่ก็ข้อควรระวังคือถ้าแพ้ถ้าแพ้ก็จะฟันร่วงหมดปากเหมือนกัน
ก็ฟันร่วง
อืม
หลุด
ดินประสิวพวกนี้ ดินประสิวรสอะไร
รสเค็มค่ะ
อ่าเค็มกร่อยๆเนาะ ดินประสิวนี่ รสสรรพคุณอะไรครับ
ขับลมขึ้นเบื้องสูง
ดินประสิวนะขับลมขึ้นเบื้องสูง
ที่ข้างค้างตามเส้นค่ะ
เออต้องขับลมที่ค้างๆตามเส้น
แก้คันค่ะ
ครับแก้คันได้ถอนพิษแก้คันตามผิวหนังทำให้เส้น เส้น
เส้นเอ็นหย่อน
อ่าเส้นเอ็นหย่อนนะครับโอเค พิมเสนเกล็ดเนี่ยพิมเสนเกล็ดเป็นพิมเสนที่สังเคราะห์ขึ้น พิมเสนเกล็ดรสอะไรครับ
รสเย็น
รสเย็นพิมเสนเกล็ดพิมเสนรสเย็นหมดนะครับแก้ลมบำรุงหัวใจแน่นอน แล้วก็ทำให้ผายเลอด้วยแก้ปวดท้องจุกเสียดรักษาแผลสดแผลเรื้อรังได้นะครับ น้ำตาลกรวดรสอะไร
รสหวานค่ะ
รสกรอบ
เออหวานหวานเย็นเย็นเนาะแก้คอแห้งชูกำลัง หามีปีหนึ่งเคยเอาดินเหนียวมาวางนะ <laughs> เอาดินเหนียวมาวาง ดินเหนียวรสอะไรดี
ดินเหนียว
รสเค็ม
ดินเหนียวรสเค็ม รส <laughs> อะไรดี รสเย็น
มัน
เย็น
มันด้วย <laughs> กินดินเหนียวมัน <laughs> ดินนี่รสเย็นนะครับดินจะดูดความดูดลมนะดินก็ดูดดูดลมให้ลงเบื้องต่ำ คำว่าดูดลมลงเบื้องต่ำ
ลงเบื้องต่ำ
เออ คืออะไร ถอนพิษอักเสบได้ด้วยนะครับเช่นปวดบวมแดงร้อนเนี่ยนะ เอาดินนะดินผสมมาน้ำมาพอกพอก นะยุบได้นะครับ ดูดลมไม่ลงเบื้องต่ำก็คือลดอาการบวมอะไรพวกนี้แหละ นะทำให้เลือดไหลเวียนสะดวก นะ ดินขุยปู ขุยปูดินขุยปู
ไข้ป่วง
เออขุยปูก็ไข้ป่วงขุยก็ไข้ปูก็ป่วงจำไหมนะและไข้ป่วงนี่เป็นยังไง
ท้องค่ะ
ไข้ป่วงก็คือเป็นไข้ร่วมกับมีอาการอะไรครับ
ปวดท้อง
ปวด อ่าปวดท้องท้องเสียเหมือนกินอาหารเป็นพิษอย่างเงี้ยแล้วก็มีไข้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ ก็เรียกไข้ป่วง นะป่วงก็มีหลายอย่าง ป่วงงูป่วงลิงป่วงหิน ป่วงวานอนป่วงสุนัข นะก็เป็นลักษณะของอาการที่เวลาที่เขาปวดท้องมากๆแล้วก็จะมีลักษณะ ดิ้นรนหรือลักษณะตัวแข็งหรืออะไรก็ว่ากันไปต้องไปเรียนในเวทอีกทีนะ มีป่วงแปดประการ นะครับก็เราเรียกไข้ป่วง แก้พิษการแก้พิษความร้อนนะครับเพราะฉะนั้นพวกดินนี่จะเย็นไหม
เย็นค่ะ
เย็นเย็นครับ ดินลังหมาล่าเคยใช้ไหมเคยเห็นไหม
เคยเห็นค่ะ
อ่าอันนี้ต้องดินลังหมาล่าค้างปีนะหมายถึงว่าลังมันล้างสักล้างมานานแล้วเนี่ยเป็นปีๆน่ะ อันนี้ก็รสเย็นเหมือนกันใช่ เวลาดินลังหมาล่าเขาก็บอกว่าให้นึกถึงว่าหมามันเวลานี้มันมันมักกระหายน้ำ นะหมาเนี่ยเวลามันแหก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 เห็นไหม มันกระหายน้ำ ก็เลยแก้กระหายน้ำดับพิษร้อนถอนพิษอักเสบได้ นะใช้ตำพอกถอนพิษอักเสบได้ด้วย นะ ดินท้องเรือจ้าง
รสเค็ม
ดินท้องเรือจ้างรส รสเย็นพวกดินนี่เย็นหมดแล้ว แก้เลือดออกตามไรฟัน ทำให้หนังชุ่มชื่นนะโอ้ดินท้องเรือจ้างก็เอามากันใช้
วิตามินซีขายบนเรือจ้าง
เออวิตามินซีขายบนเรือจ้างไงเหรอโอเคแก้เลือดออกตามไรฟัน ดินถนำถ้ำเป็นไง
รสเย็น
เหมือนกับดินถนำส้วม
เออเหมือนกับดินถนำส้วม
แก้ลูกตา
ถนำถ้ำเวลาถ้ำมองรู้ป่ะไงแอบดูจนตาแฉะ <laughs> ใช่ป่ะ
ถ้ามองจนตาแฉะ
เออถ้ำมองแอบดูก็คือถ้ำมองก็คือแอบดูใช่ไหม แอบดูจนตาแฉะก็เลย
ตาแฉะ
ใช่ก็เลยแก้ตาแฉะตาอักเสบนะครับ ก็มีแก๊กเล็กๆน้อยๆเข้าไปก็มีสรรพคุณเช่นเดียวกับดินถนำ
ส้วม
ส้วมนะครับดินถนำถ้ำกับถนำส้วมกันไปด้วยกัน ต่อไปดินที่เราเจอกันบ่อยๆคือดินสอพอง
ดินสอพอง
เออทำอะไรครับ
ทำให้กายเย็น
จ้าทำให้ร่างกายเย็นระงับพิษ
แล้วก็ห้ามเหงื่อ
ห้ามเหงื่อ แล้วก็เอามาทาแก้เพชรอะไรได้มั่งเม็ดผดผื่นคัน อ่า พวกคารามายต่างๆก็ผสมนะพวกนี้ก็ผสมอยู่ เออถามอีกหน่อยว่าตะกั่วตะกั่วนมหรือตะกั่วแข็งเนี่ยจัดเป็นธาตุวัตถุจำพวกใด
สลายตัวง่าย
เออทำไมเรียกสลายตัวง่ายล่ะ เพราะอะไร
ก็มันพอพอมันโดนความร้อนโดนอะไรมันก็จะสลายตัว
ครับ
ได้เร็ว
เออมันโดนความร้อนนะตะกั่วเช่นเราเวลาที่เราแต้มตะกั่วหัวแรงเห็นไหม มันโดนความร้อนนิดเดียวมันก็สละมันก็จะจะละลายแล้วก็ ย่อยสลายตัวออกมานะครับก็เลยจัดเป็น ธาตุวัตถุชนิด
ถ้า
สลายตัวง่าย
สลายตัวง่าย
ตะกั่วนมแก้อะไรตะกั่ว
กัวนมตะกัวนม
ตะกั่วนม
อักเสบค่ะ
แก้อักเสบเขามีแก๊กเขาบอกว่า โดนยิงด้วยตะกั่ว นะโดนยิงด้วยตะกั่วเป็นแผลและอักเสบ เวลาโดนยิงก็เป็นแผลไหม เป็นแผลแล้วก็อักเสบก็เลย วิธีทำก็เลย
รักษาบาดแผล
สรรพคุณ เออรักษาบาดแผลและแก้พิษอักเสบ วิธีทำก็ผสมกับน้ำมันนะครับ
มัน
ใช่รักษาบาดแผลแก้อักเสบ นะโดนยิงด้วยตะกั่วเป็นบาดแผลและ อักเสบนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเรามาดูตัวสลายตัวยาก สลายตัวยากก็จะมีเหล็กนะ เหล็กนี่เราใช้ส่วนไหนทำยาครับ
ใช้สนิมค่ะ
เออสนิมเลยเหรอสนิมในในทางสนิมก็ใช้ได้
ใช้ ตะไบตา
แต่สนิม มันก็มีได้สองแบบนะสมัยก่อนเนี่ยเราตีเหล็ก เขาเห็นเขาตีเหล็กทำดาบทำอะไรนะมันจะมีเศษเหล็กใช่ไหม เศษไฟกระเด็นกระเด็นแล้วก็สะสมไปตรงนั้นก็เรียกสนิมเหล็กได้เหมือนกันหรือดินหรือเขม่าเหล็กก็เรียก นะก็ไม่ทำยาถามว่าวิธีการสตุเหล็กทำไงครับ
เอาไป บีบน้ำมะนาวค่ะ
อ่าถูกต้องบีบน้ำมะนาวกี่ครั้งตั้งไฟไหม
ตั้งไฟ
อ่าต้องตั้งไฟด้วยแล้ว
เจ็ดเจ็ดครั้งค่ะ
อ่าตั้งไฟจนน้ำมะนาวแห้งแล้วก็บีบทำอย่างนี้เจ็ดครั้งก็ถึงจะใช้ไปทำยาได้ นะครับเหล็กสรรพคุณอะไร
บำรุงโลหิต
อืมพวกเหล็กบำรุงโลหิตก็คือธาตุเหล็กนั่นเองนะธาตุเหล็กบำรุงโลหิต เมื่อบำรุงโลหิตได้ก็แก้อะไรกี่ครับ ตับทรุดม้ามโตย้อยนะครับพวกนี้หรือ
ตับทรุด ตับพิษทั้งปวง
ใช่ นะครับเออถามว่าเหล็กนี่รสอะไร ใครเคยชิมเหล็ก <laughs> เหล็กรสอะไรเนี่ยรู้ไหม
ลดร้อน
เหล็กรสร้อนเหรอ <laughs> เหล็กรสหวานนะ เหล็กรสหวานนะ เออ
ลดอะไรนะคะ
รสหวานหวานหวาน
ลดหวาน
อือหือไม่รู้ชิมมีท่าไหนรสหวาน ต่อไปตัวที่สลายตัวยากตัวหินฟันม้า อันนี้ก็จะไปอยู่ตามภูเขาเนาะ นะมีสีเหมือนปูนแห้งก็คงไม่ค่อยเห็นกันเท่าไหร่ตัวยาจริงก็ ใครเคยเห็นหินฟันม้า ไม่ค่อยเห็นนะอันนี้พวกหินต่างๆนี้มันนึกถึงมันต้องเป็นรสอะไรครับ หิน หิน
หินรสเย็นค่ะ
เข้มอะคะ
เออรสเย็นเพราะรสเย็นก็ต้องดับพิษทั้งปวงแก้อักเสบได้ นะครับเช่นเดียวกับหินมังกรหินเขี้ยวมังกร นะแต่หินเขี้ยวมังกรนี่กับใช้บำรุงหัวใจบำรุงประสาทได้ ปีหนึ่งเคยเคยออกแก้วแกบอยู่บ่อยเหมือนกันนะแก้วแกบ เป็นเศษคล้ายๆเป็น เป็นทรายแต่ออกเป็นเรียวๆเหลี่ยมๆนะ นะครับอันนี้ก็จะขึ้นตามภูเขานะรสเย็นกร่อย แก้วแกบนี่แก้อะไร
ขับปัสสาวะ
ฉี่ใส่กองแกบกระเด็นเข้าตา
ใช้ขับปัสสาวะ อ่ากองแกบกระเด็นเข้าตาแก้โรคตาได้ด้วยแล้วขับปัสสาวะได้ด้วย
แก้ปัสสาวะ
ฉี่
ขับปัสสาวะแก้โรคตา
เออเยี่ยวฉี่โดน กองแกบ
ฉี่ใส่กองแกบกระเด็นเข้าตา
เออฉี่ฉี่ใส่กองแกบกระเด็นเข้าตาโอเคแก้พิษน้ำเหลืองเสียขับปัสสาวะแก้โรคตาก่อนใช้ต้องทำไงก่อน รู้ไหม ต้องเอาไปคั่วก่อนเนาะไปใช้เลยไม่ได้หรอกนะ ไปคั่ว ต่อไปทองคำ ทองคำ ทองคำแก้อะไรครับ
บำรุงเนื้อหนัง
บำรุงเนื้อหนังให้เจริญแก้สะดุ้งผวา
เออ อ่ามีแก๊กว่าอะไรทองคำ
มีทองเท่าหนวดกุ้งสะดุ้งจนเรือนไหว
เออมีทองเท่าหนวดกุ้งสะดุ้งจนเดินไหวนะครับก็คือก็เลยแก้สะดุ้งผวาได้ นะครับแต่มีทองยิ่งสะดุ้งว่ะไม่ไหว
ใช่
<laughs> ใช่ไหม อันนี้ก็ก็เป็นส่วนหนึ่งหินปะการัง
หินปะการัง
แก้ไข้ ไข้ไข้ไข้
แก้ไขการฝีอักเสบ
เออแก้ฝีอักเสบแก้พิษแก้การปะการังก็อะไรครับ การ นะปะการังก็ การรังปะกาก็การจริงๆปะการังเนี่ยต้องก็เป็นหินปูนเนาะ หินปูนที่ที่ตัวปะการังมันจะเป็นลักษณะหนอนหนอน แอบอยู่ในในหินปะการังและเป็นตัวสร้างแคลเซียมตัวนี้ขึ้นมานะครับ จริงๆถ้าถามว่าปะการังเป็นอะไร ในในในทางทางแผนปัจจุบันนั้นจะหรือทางวิทยาศาสตร์เขาจัดเป็นสัตว์นะครับ แต่ตัวนี้เป็นหินก็คือเป็นซากหรือเป็นบ้านของเขานั่นเอง นะครับก็ปะการังก็การไข้พิษไข้การนั่นเอง ไข้พิษไข้การเป็นไงรู้ไหม ใครทราบบ้างไข้พิษไข้การเป็นไง
หมายรู้ค่ะ
หมายรู้ใคร ไม่เรียนตรรกศิลาไข้พิษไข้การคือไข้ที่มี เวลาที่มีไข้แล้วมีความร้อนขึ้นอะไรขึ้นแล้วเนี่ยแล้วมีเม็ดขึ้นด้วยนะครับ แล้วมีพิษก็คือความร้อนจัดนะครับเหมือนร้อนจัด แต่ไข้การก็คือมีเม็ดขึ้นอาจจะขึ้นทั้งภายในภายนอก นะครับเช่นอีดำอีแดง นะครับปานดำปานแดงพวกนี้จะมีเม็ดขึ้นด้วยเพราะว่าโรคพวกนี้ก็คือสมุฏฐานมาจากโลหิตนั่นเอง นะครับ ต่อไปเป็นบัลลังก์ศิลาหรือหินอ่อนจีน ที่เราทำ มาประดับกัน เป็นหินอ่อนสีต่างๆนั่นน่ะ รู้ไหมที่เป็นที่เรามาร้อยเป็น เป็นมาละเออเป็นสร้อยเป็นแหวนอันนั้นเป็นสร้อยกันน่ะ เป็นหินอ่อนจีน หินอ่อนจีนรสอะไรดีครับ
รสเย็น
เย็น
อ่าหินอ่อนจีนหรือบัลลังก์ศิลาซึ่งมีหลายสีนะครับรสเย็นแก้เออแก้อะไร
ดับพิษ ดับพิษ
ดับพิษ
อย่างแก้พิษอักเสบ
อืม อ่า
ปวดแสบปวดร้อน
เอออ่า
แผลเรื้อรังกามโรค
เออโอเคมีฤทธิ์คล้ายๆกับอะไรดินสอพองห้ามเหงื่อทำยังไงอ่ะเคยทำไหม เคยใช้ไหม
ไม่เคยค่ะ
หินอ่อนจีนเนี่ยเขาก็ไปเผานะไปเผาเสร็จแล้วก็มาบดเป็นผงผงก็จะออกสีขาวๆเลยนะครับ ผงตัวนี้ก็เอามาผสมกับตัวยาอื่นได้นะฮะก็มาผสมที่อาจารย์เคยใช้ก็เอามาผสมกับฟ้าทะลายโจร ผสมกับพิมเสน แล้วก็ ให้เขาก็ให้เขาเนี่ยเอาไปละลายกับเหล้าแล้วก็มาทาพวกเริมงูสวัสด์ได้ดีนะครับมันจะเย็น จะดูดพิษได้ดีด้วยลดการอักเสบได้ดี นะครับงั้นหินอ่อนจีนก็ใช้ในการดูดพิษอักเสบได้ นะเอามาพอกฝี สิวที่อักเสบก็ได้นะครับหินอ่อนจีนนะบดเป็นผงเหมือนแป้งเลยนะครับ ตัวนี้ อ่ะนมผาแล้วที่ว่าไปแล้วนะตัวนมผาก็แก้โรคตานะครับ
จ้องนมจนตาฝ้าฟาง
โอ้โหจ้องนมจนตาฟ้าฟาง แก้โรคประดงบางจำพวกด้วยนะครับ หอระดานกีบทองเคยเห็นยังออกกีบสีเหลืองๆมีลักษณะคล้ายก้อนสารหนู
เห็นแล้วค่ะ
นะครับ
แข็งแข็ง
ใช่แข็งๆ หอระดานกีบทองนี่เป็นยาที่ใช้ในเด็กนะครับใช้กวาดผสมกวาดคอแก้เม็ดยอดในปากเด็ก
แก้ ยอด ในปากเด็กได้
แก้ซาง นะใช้ผสมกับยากัดขน หนวดเคราให้หลุดร่วง นะครับ หอระดานกีบทองนี้ก็ออก คงเคยเห็นเป็นนะเป็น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 ก้อนแข็งๆออกสีเหลืองๆแล้วก็เป็นมีรอนเป็นชิ้นๆชิ้นๆนะครับ ศิลายอนนี่เคยเห็นบ้างยัง
ศิลายอนตัวผู้ยังไม่เคยเห็นค่ะ
ศิลายอนตัวผู้ตัวเมีย นะครับ ศิลายอนนี่ก็ ก็เป็นศิลาก็หินชนิดหนึ่ง นะก็คือหินอ่อนชนิดหนึ่งสีขาวคล้ายสารหนู ส่วนศิลายอนตัวเมียตัวนี้มันจะออก ไม่ได้สีขาวนะ ศิลายอนตัวเมียจะออกสีน้ำตาลนิดนึง นะครับส่วนใหญ่ก็รสเย็นนะครับ แก้ไข้แก้
เอาแก๊กไหมคะเอาแก๊กไหม
อ่า <coughs> ศิลายอนแก๊กว่าไง
ศิลายอนตัวผู้กับตัวเมียแก๊กอันเดียวกันนะคะ
ศิลายอนตัวผู้
ตัวผู้ท้องเสีย
อ่า
ท้องเสียเตะเมียจนไข้ขึ้นฝี
เออใช่ นะศิลยอนตัวผู้เป็นไข้โมโหท้องเสียด้วยป่ะ
ใช่ค่ะ
เตะเมียจน
ไข้ขึ้นฝี
เออไข้ขึ้นฝี งั้น ตัวผู้แก้ท้องเสีย
เสีย
ตัวเมีย
แก้ไข้
แก้ไข้แก้ฝี นะฝีเส้นฝีเอ็นฝีคันธมาลา นะครับ ก็ฝีตามที่เกิดตามที่ต่างๆนะฝีเอ็นเกิดที่เอ็นฝีเส้นเกิดในกล้ามเนื้อ นะครับอันนี้ก็เป็น <coughs> งั้นธาตุวัตถุที่น่าจะออกก็น่าจะเป็นดิน นะอาจจะเป็นดินเป็นจุลสีดินประสิว แต่ดินประสิวก็ จะออกเป็นเกล็ดนะเป็นเกล็ดเป็นแท่งๆนะดินประสิวนี่ จริงๆดินประสิวมีดิน เป็นแท่งๆสีขาวๆนะครับเคยเห็นกันป่ะไม่รู้ ต้องหาตัวอย่างยาด้วยนะครับ ของพี่ลินดามีตัวอย่างยาไหม
มีค่ะ
โอเคมีตัวอย่างครบหมดเนาะ ก็ก็คงไม่น่ามีปัญหา ทีนี้มาดูสัตว์ เรามาดูสัตว์วัตถุกันบ้างทบทวนกันนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง